เดินทางมาถึงคู่มวยหญิงในระบบ muay thai ครับในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับมุมแดงครับส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดอายุยี่สิบเจ็ดปีครับชกมาสามสิบหกครั้งชนะยี่สิบหกแพ้สิบ เพชรมีพริ้งสอบุญส่งครับส่วนทางด้านมุมน้ำเงินครับ พิกน้ำหนักเท่ากันครับมาส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดอายุยี่สิบเจ็ดปี ชกมาห้าครั้งครับชนะสามแพ้สองครับแมเดลีนครับ มาจากบางเทา muay thai เอ็ม เอ็ม เอ ครับ สาวจาก ออสเตรเลียครับ อ่านี่คือป่าตองคอมแบทครับ Legend Racing the Level of Combat Sport ครับ อ่าความหลากหลาย ของการต่อสู้ครับ อืมความหลากหลายของการต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็น muay thai kickboxing หรือแม้กระทั่ง เอ็ม เอ็ม เอ ครับ อืม อ่าคู่นี้เป็นการต่อสู้ในรูปแบบ muay thai ห้ายกครับ อืมสองนาทีพักสองนาที เพชรมีพริ้งสอบุญส่งครับ สิบเจ็ดปีเท่านั้นนะครับ อืมสาวชาวไทย เจอกับ Madeline Noonan สาวออสซี่ครับออสเตรเลีย อืม ก็เจอกันทุกคืนวันอาทิตย์ครับ อ่า วันพฤหัสนั้นเราเป็นป่าตองไฟไนท์นะครับ ของโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยมาใหญ่ทุกคืนวันอาทิตย์ ป่าตองคอมแบท เอ็ม เอ็ม เอ and Kickboxing ครับป่าตองคอมแบท Legend Racing the Level of Combat Sport ครับ ต้องบอกว่า สนุกทุกคู่เลยทีเดียวครับอืม อืม ความมัน แอรูป muay thai kickboxing และก็ เอ็ม เอ็ม เอ ครับ ทุกคู่ที่ผ่านมานี่ต้องบอกว่าสุดๆเลยครับ ทีมงานโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ครับ แจกทิปกันโอ้โห คู่ไหนมันคู่ไหนดุเดือดก็ ทิปสะบั้นหันแหลกครับ มาดูคู่มวยหญิงครับ ระหว่างเพชรมีพริ้งกับมาดาลีนโนนัน อ่ากรรมการบนเวทีนี้ใช้บริการโสพลหมันมินและครับ อืมวันนี้ต้องบอกว่าผมประกิตวิจิตรนาวีครับหรือว่าเอฟกอดยาวครับเข้าเวรแทน พี่อ้นสมิลาครับ <laughs> อ่าป่วยครับพี่อ้นครับ สุขภาพตรงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงครับต้องดูแลตัวเองครับ อ่าสุขภาพต้องดูแลครับ อืม อ่า อืมทางด้านมุมแดงนี่ประเภทสาวหล่อครับ เพชรมีพริ้ง ประเภทสาวหล่อ ส่วนมุมน้ำเงินนี่สังกัด muay thai บางเทา muay thai เอ็ม เอ็ม เอ ครับค่ายนี้เขาทำแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ แต่ว่าอย่างว่าครับนักชกต่างชาตินี่แข็งแกร่งแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ วิทยาศาสตร์การกีฬาของเขา อ่า ส่วนทางด้านชั้นเชิงนะของเราอ่ะ ดูดีกว่าครับเพราะฉะนั้น อืม อ่ามวยไทยมันมีลูกแก้ลูกกัน เรียนรู้ไม่รู้จบครับอ่าเรียนกันได้ไม่รู้จบ อ่าเขาบอกว่าส่วนสูง อ่าบางคนก็บอกว่ามวยสูงชกยากครับอ่าแต่ประเภทมวยสูงชกยากนี่ใช้ไม่ได้กับแสนชัยนะ อืมแสนชัยโคตรมวยสารคามเนี่ยอ่าหมดยกพักก่อนครับ
Patong, fight! Patong, fight!
ช่างภาพของเรานี่สุดยอดครับ อืมตาถึงเหลือเกิน อ่า นี่น่าจะเป็นอ่า แฟนมวยชาวอินเดียนะครับอืม <laughs> อ่ามวยไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ครับทั่วโลกครับ ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ทั่วโลกนะครับมวยไทย อืม อืม เอาละครับมาดูยกที่สองครับ อ่า เพชรมีพริ้งเจอกับมาเดลีนนูนั่นครับอืม พยายามจะโต้ด้วยแข้งซ้ายครับ มาวงในล็อกมาล็อกขยมไม่ตีครับอืม อ่าต่อยจิ้มด้วยหมัดขวาครับแล้วก็แข้งซ้ายอือนี่ครับเวลาพลาดมาเลยครับ spinning back fist ครับพร้อมที่จะมาเลย อ่าเพราะฉะนั้นอย่าเผลอครับ อืม อ่าประสบการณ์สูงครับเพชรมีพริ้งครับอยู่ที่เรี่ยวแรงเท่านั้นแหละครับ อืมซ้าย ดิสเบรกด้วยทีบครับ อ่า ต้องบอกว่าระยะนี้นี่ ฝนตกทุกวันครับภูเก็ตบ้านเรา เพราะฉะนั้นนี่ดูแลสุขภาพกันนะครับ อืมอ่าซ้ายเพชรมีพริ้งแข้งขวาคืนด้วยหมัดขวาครับ อ่าสาวออสเตรเลียออสซี่ออสซี่ครับอืม อ่าค่อยๆเบียดค่อยๆเดิน มาเดลีนครับ อืม อ่าแข้งขวายังติดบังครับ เพชรมีพริ้งก็มาละเอียดครับแข้งซ้ายครับ ถือว่ามาละเอียด อืมอยู่ที่การยืนระยะเท่านั้นแหละครับของเพชรมีพริ้งนี่ จังหวะ จังหวะนี้ทำได้ดีทำได้สวย อยู่ที่ว่ายืนระยะแล้วเป็นยังไงครับหมดยกพักก่อนครับ เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับ อืมแข้งซ้ายพยายามจะต่อยด้วยหมัดขวา นี่ครับหมัดขวาจ้วงครับอืมอีกคนก็มาด้วยซ้าย อืม อ่า นี่ครับก็ผัดกันได้ผลัดกันโดนแหละครับซ้ายมาครับอืมพยายามจะเน้นแข้งซ้ายนะครับเพชรมีพริ้ง เอาละครับมาดูยกที่สามครับ ซ้ายวงในล็อกมาครับ จับได้เปรียบครับอ้าว อ่า เด้งครับเพชรมีพริ้งครับอืม อ่าล็อกได้เปรียบเลยครับ อ่าส่วนทางด้านสาวออสซี่ครับอ่ามาเดลีนครับติดเครื่องแล้วครับ ช้าไม่ได้ช้าไม่ได้ครับ อ่าเพราะว่าเพชรมีพริ้งนี่ แกเก๋าเหลือเกินนี่ อืม โอ้แลกกันสนุกเลยครับแลกกันสนุกเลยแข้งขวาครับอ้าวพยายามจะเติมด้วยหมัดขวา นี่นะครับวัดกันที่การยืนระยะเลยครับขยับมา อืมโอ้โหเธอมาฉันคืนครับเธอมาฉันคืน อ่า แข้งครับเล่นฐานล่างอ้าว อืม ขยับครับอืมแข้งซ้ายครับซ้ายมาครับ แข้งขวา ไม่ได้ลีนครับก็พยายามตั้งใจครับอืม ติดตลอดเหมือนกันครับ อืมมาดิคะมาดิคะอ้าว อืมแยบมาเล่นฐานล่างครับอืมวงในใครตีใครเสียบมาครับอืม มา เร็วกว่าครับเพชรมีพริ้งครับต้องบอกว่าเร็วกว่าครับ อืมเมดาลีนขยับ อืมพยายามจะถีบครับ อ้าวเจอซ้ายหน้าคืนด้วยขวา อืม spinning back fist ครับโอ้โหอย่าเผลอนะครับลูกแบบนี้นะครับ หลับมาเยอะแล้วครับอ่าหมดยกครับหมดยก เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับล็อกตีครับล็อกมาเด้งครับอืม เด้งเลยครับ โอ้โหได้จังหวะครับเล่นฐานล่างพยายามจะเอาคืนครับเมดาลีน เสียบมาครับอืม นี่จังหวะเร็วกว่าครับแยบแล้วก็หัวล่างครับเพชรมีพริ้งซ้าย อืมพยายามจะคืนด้วยขวาครับเมดาลีนและก็นี่ครับ spinning back fist ครับ อ่าถ้ามือตกอีกหน่อยครับเรียบร้อยครับ เอาละครับมาดูยกที่สี่ครับ PETCHMIPRING SOR.BUNSONG ครับกับ MADELINE NOONAN ครับ บางเทา muay thai เอ็ม เอ็ม เอ โอ้แต่ว่าซ้ายหน้าดีเหลือเกินครับวันนี้ซ้ายหน้าทำนาทำงานได้ดีเหลือเกินครับ PETCHMIPRING ครับ อืมขออย่างเดียวครับอย่าหมดอย่าย่นอย่ายุบ แม่กระโจนเข่าเข้าใส่เลยครับ โอ้แล้วก็ขยมเลยอือ มาเธอตีมาฉันก็ตีไปนะครับ โอ้ซ้าย ซ้ายหน้านี่แม่นนะครับ อืมคืนด้วยซ้ายแม่แล้วก็ spinning back fist ครับ ยังไม่แม่นนะครับ spinning back fist โอ้โห เอาละครับสุดมันเลยครับมวยหญิงครับสุดมันเลยครับ ทีมงานบางเทามวยบางเทา muay thai เอ็ม เอ็ม เอ ครับสั่งเดินเร็วๆ อื โอ้โห อ้าวต่อยหมัด พยายามจะไม่แลกครับหา อ้าว ขยับเล่นฐานล่าง อืม ขยับอ้าวเจอหมัดขวาครับอืม โอ้โหจังหวะถอยหลังพอดีครับ อ้าวเลยครับ อืมอย่าหมดนะครับอย่าหมดอย่างเดียว โอ้โห มาเร่งขึ้นมาน่ากลัวเหมือนกันครับ เร่งขึ้นมาน่ากลัวเลยครับ อืม MADELINE NOONAN พยายามจะติดเบรกด้วยทีบครับ อืม อ้าวหมัดขวาเจาะยาง หมดยกครับโอ้โห เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับ ต้นยกกันล็อกแล้วตีล็อกแล้วตีครับอืม นี่ครับซ้ายเจอหมัดขวาครับ และเจาะยางครับอืมจังหวะต่อยหล่นครับอ่าจังหวะถอยหลังพอดี อืมแล้วก็แรงขึ้นมาแรงขึ้นมาแล้วครับ มามาเดลีนครับโนนั่นออสเตรเลีย มาลุ้นกันอีกหนึ่งยกครับโอ้โห ต้องบอกมาลุ้นกันอีกหนึ่งยก ใครจะได้รับการชูมือ <laughs>
Fight.
กองเชียร์ทางด้าน เมลาลีนครับ อืมอืม ออสเตรเลียแหละครับ เอาละครับมาดูยกสุดท้ายครับ มา ใครจะเข้าป้ายครับใครจะเข้าป้ายครับ อ่ะ แข้งขวาครับอืมแข้งซ้าย แข้งขวาครับอืมอ้าวหมัดขวา อืม ขยับสาดซ้ายครับแมดาลีนก็มา ดุดันดีเหลือเกินครับกับซูเปอร์แมนพันครับอืมอ้าว โอ้โหครับหมัดหนึ่งสองครับแข้งขวาครับคืนด้วยแข้งเหมือนกัน อืม อ้าว แม่พยายามจะดักด้วยศอกครับ อ่าและติดเบรกด้วยทีบซ้ายมาหมูเจอหมัดขวาครับอ้าว อืม Spinning back fist ครับโอ้โหเอาละครับ มา โอ้สุดมันครับสุดมันอ้าวอ้าวอย่านะครับบอกแล้วว่าอย่าหมดอย่าหมดอืม แม่ โอ้โหครับ นี่แหละครับอืม มาเกมนี้ต้องบอกว่าบีบหัวใจเลยครับอีกคนได้ลูกสวยงามครับอีกคนนั้นได้ลูกขยัน นี่ กับเวลาที่เหลือ อ้าว พยายามจะต่อยหมัดครับเมดาลีนอ้าวเตะมาไม่โดนครับ อืม อ้าวทีมา อ่าซ้ายมาซ้ายไปครับอืม ขยับอ้าวเจอทีบครับโอ้โหเดือดเลยครับนี่ครับมาแล้วก็จบแบบนี้ครับน่าประทับใจครับให้เกียรติซึ่งกันและกันครับ respect นี่คือสิ่งที่นักมวยต้องมีนะครับอืมชีวิตนักมวยครับต้องมีการเคารพซึ่งกันและกันแล้วครับมาดูภาพช้าๆอ่าแย็บแล้วก็หวดล่างครับซูเปอร์แมนพันเลยครับเมดาลีนแล้วก็เจอแข้งขวาครับอืมมาซ้ายโอ้โหครับนี่เจอจังหวะเจอหมัดขวาครับอืม spinning back fist ครับอ้าวเอาละครับเดี๋ยวมาดูผลการให้คะแนนนะครับมาดูผลการให้คะแนน
Wow, ladies and gentlemen, we really are privileged tonight to have such amazing fights, including this one. Let's get a good round of applause for both fighters right here.
อืมอืม
This was an absolute war. It was very tight. But let's hear what you have to say. Who's the winner, red or blue?
อ่า
Red or blue?
เช็คดูเช็คดูว่าใครจะรับการชูมือ
So, on to the judges' scorecards. Your first judge has scored this bout forty-nine to forty-eight.
สี่เก้าสี่ แปดครับ
Your second judge has scored this bout forty-nine to forty-eight.
สี่เก้า สี่แปดครับ
And your third judge has scored this bout forty-nine to forty-eight for your winner by unanimous decision, Red Corner,
สี่เก้าสี่แปดสามเสียงครับ เอกฉันท์ครับ ไปทางด้านมุมแดงครับ PETCHMIPRING SOR.BUNSONG ครับ
Petchpimprink Sor Boonsong.
เฉือนกันแบบสุดมันเลยครับยินดีกับผู้ชนะครับเป็นกำลังใจให้กับเมดาลินโนนันครับจากออสเตรเลีย